สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ แต่ยังไงถ้าใครที่อยู่แถวนี้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาตรงเอ่อ Food Station ได้นะคะ เพราะว่าเมนูที่เอ๋จะทำในวันนี้จะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับอาหารเช้าหรือว่า brunch เลยนะคะ และเมนูนั้นนะคะก็คือส่วนของ Scotch Egg นะคะกับ Basil Hollandaise Sauce ค่ะ ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วนะคะก็จะเป็นเมนูอาหารเช้าแบบสไตล์อังกฤษค่ะ
ค่ะ
ที่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไข่ต้มนะคะ ด้านนอกก็จะคลุมด้วยส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเมนูในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเบสจะพาดูในส่วนของวัตถุดิบค่ะ
อ่ะเรามาดูกันเลยค่ะเชฟว่าตัว Scotch egg ของเราต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างเอ่ย
ได้เลยค่ะ แน่นอนนะคะ ในส่วนของ Scotch Egg ก็จะมีส่วนของไข่นะคะผมไปเลือกใช้ในส่วนของไข่ไก่จากแมคโครนะคะ
ค่ะ
เบอร์สองค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
ค่ะ
สามารถใช้ได้เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองได้หมดเลยนะคะ จริงๆก็มีจำหน่ายที่แมคโครอยู่แล้วนะคะ และนอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีในส่วนของเนื้อหมูบดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของเบคอนนะคะเหตุผลที่เราจะใช้เบคอนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเบคอนจะมีความมันนะคะ ซึ่งพอผสมผสานคู่กับเนื้อหมูแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อหมูของเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไปค่ะ
ว้าว เป็นเคล็ดไม่ลับนะคะ ตอนนี้ใครที่ชื่นชอบเมนูนี้นะคะ เชฟบอกแล้วว่าต้องมีทั้งเป็นหมูบดแล้วก็ต้องมีเบคอนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีส่วนของหอมใหญ่นะคะ ที่จะเพิ่มให้มีความหอมมากขึ้นค่ะแล้วก็จะมีส่วนของกระเทียมนะคะ
ค่ะ
ส่วนในเครื่องปรุงรสนะคะ วันนี้โอเป้จะใช้ในส่วนของเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยดำกับส่วนของปาปริก้าค่ะ ก็เป็นการปรุงรสแบบง่ายๆนะคะ
ค่ะ
จริงๆเมนูนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในเมนูที่โอเป้เคยทำแข่งด้วยนะคะ
อ่า
แต่ตอนแข่งเนี่ยก็จะทำออกมาเป็นสไตล์ฟิวชั่นนะคะ
ค่ะ
ที่ไม่ใช้เบคอนแต่เราใช้เป็นกุนเชียงแทนค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถที่จะพลิกแพลงได้เลยนะคะ
อ่า ค่ะ
และส่วนของเครื่องปรุงรสก็สามารถพลิกแพลงได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องใช้เกลือพริกไทยนะคะ เราสามารถใช้ซีอิ๊วนะคะ
ค่ะ
หรือว่าซอสปรุงรสก็ได้เหมือนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
ได้เลย
เราก็จะปรุงรสค่ะ วันนี้โอเป้ก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แบบนี้เลย
อ่ะใส่เกลือลงไป
แล้วก็พริกไทยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยแต่อย่างที่เชฟบอกว่าเราสามารถที่จะปรับสูตรได้ตามความชอบแบบใส่เป็นซีอิ๊วใส่เป็นนะคะเครื่องปรุงรสอื่นๆได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เอาที่เราสะดวกค่ะ แล้วก็มีที่บ้านนะคะ เพราะหลายคนก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ้ย จะทำเมนูแบบแต่ละอย่างมันดูต้องซื้อของเยอะนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร เราสามารถซื้อวัตถุดิบหรือว่าอะไรที่เราแบบมีติดบ้านไว้อยู่แล้ว แล้วเอามาพลิกแพลงได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ปาปริก้าลงไปค่ะ
ผงปาปริก้าใส่ต้องคือให้เยอะไหมคะเชฟหรือว่าแค่พอให้มีกลิ่นพอคะ
พอให้มีกลิ่นค่ะ แต่ใครที่อาจจะชอบรสชาติแบบความแบบมีรส ชาติ
จัดจ้าน
เผ็ดๆแบบเหมือนสไตล์เม็กซิกันนะคะก็สามารถใส่เพิ่มได้ค่ะ
ค่ะ
แต่นอกจากนั้นนะคะ เราจะเพิ่มส่วนของใบไทม์ลงไปนะคะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ให้กับเมนูของเราค่ะ
เชฟคะทีนี้มิวอยากรู้ว่าปกติแล้วระหว่างใบไทม์สดกับใบไทม์แห้งคือกลิ่นของเขานี่จะแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆเราก็จะมีความแตกต่างนะคะ แต่ว่าใบไทม์สดเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแบบทำอาหารนะคะก็คือพอทำอาหารแล้วเนี่ยก็ซื้อมาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าใบไทม์แห้งเนี่ยมันก็จะสามารถเก็บได้ระยะยาวหน่อยนะคะ
ค่ะ
ใช่
เผื่อว่าแบบบางบ้านบอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดใบไทม์สดซื้อมากลัวใช้ไม่หมดที่บ้านมีเป็นใบ่ไทม์แห้งอยู่แล้วสามารถใช้ทดแทนกันได้ไหม
ใช ใช่ สามารถทดแทนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ นี่เลยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้เราจะต้องหมักเขาไหมคะ หรือว่าสามารถที่จะนำมาตัวหุ้มตัวไข่ได้เลยเอ่ย
สามารถหุ้มตัวไข่ได้เลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
ผมไปจะตั้งน้ำมันรอไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตสลับฝั่งกับเชฟมาอยู่ด้านนี้นะคะ
ก็ ดูนี้นะคะ ถ้าอยากทำนะคะไปแนะนำว่าเราสามารถที่จะทำวันนี้นะคะ แช่ในตู้เย็นพักไว้เพื่อให้เป็นการเซ็ตตัวของเนื้อสัตว์นะคะ
ค่ะ
ก็จะเข้าทรงได้ดีนะคะ แล้วก็จะสามารถทอดได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมแล้วเวลาถ้าเกิดเรานำไปแช่ในตู้เย็นหรือว่ารอให้เขาเซ็ตตัวต้องแบบแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซหรือยังไงไหมคะเชฟ
สามารถที่จะแช่ตู้เย็นธรรมดาได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอคลุกกับไข่ไก่นะคะ เราจะเริ่มต้นที่แป้งก่อนนะคะเมื่อกี้
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะแบบ
ค่ะ อันนี้เป็นแบบละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นเกล็ดขนมปังแบบละเอียดนะคะ หรือว่าเราก็สามารถที่จะเอามาปั่นเองก็ได้นะคะถ้าเราหาซื้อแบบละเอียดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆที่แมคโครก็มีค่ะ
อ่าแมคโครมีจำหน่ายนะคะ กับเกล็ดขนมปังแบบละเอียดไข่อันนี้เราใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวเลยใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ค่ะ นำไข่มาตีได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็กลับมาชุบอีกรอบนึงนะคะ
อ่ะ ชุบไข่รอบที่สอ่ง
ใช ค่ะ ก็จะต้องเบาๆนะคะ
ดูเชฟละมุนละม่อมมากๆเลยค่ะ เบามือกับน้องค่อยๆกลิ้งให้ตัวของไข่นะคะ ชุบให้ทั่วนะคะ ค่อยๆเบาๆมือทรงจะได้สวยด้วยแล้วก็ด้านในอย่างที่เชฟบอกว่าไข่ที่เราต้มจะเป็นแบบยางมะตูมนะคะ ต้องบอกบอบบางบอบบอบเบาเบามือกับน้องนิดหนึ่งนะคะ
จริงๆแบบแบบสไตล์อังกฤษนะคะเขาก็จะแบบมีความแบบละเอียดมากๆนะคะ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ส่วนของ Scotch Egg ที่พร้อมทอดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าตรงนี้ไปมีทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เพื่อเป็นการเซ็ตตัวให้ดีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะลงทอดกันนะคะ
โอเคค่ะ
วิธีการทอดเนี่ยก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าส่วนของเนื้อหมูของเราเนี่ยสุกนะคะได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ไปขอเปลี่ยนถุงมือสักครู่นะคะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เรามาดูในส่วนของน้ำมันนะคะ น้ำมันกำลังร้อนนะคะ
ตอนนี้น้ำมันกำลังร้อนเลยนะคะ อย่างที่เชฟบอกว่าให้ไฟร้อนน้ำมันเดือดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หลังจากนั้นก็คือหรี่ให้ตัวน้ำมันเนี่ยก็คือไม่ต้องร้อนแบบเหมือนตอนแรกแล้วนะเบาลงมานิดนึงนะคะ จะได้ทอดสวยๆค่ะ
ใช่
ทุกท่านจะสังเกตนะคะว่าเมนูนี้เชฟเป่าเป้จะใจเย็นกับเขามาก ใจเย็นตั้งแต่ต้มไข่ให้ความสุกที่พอดี ด้านในผ่าออกมาแล้วจะต้องเป็นยางมะตูมไข่แดงต้องไหลเยิ้มนะคะใจเย็นตั้งแต่ค่อยๆนำหมูมาหั่นมาสับมานะคะ
ใช่
ค่อยๆปรุงตัวของไข่ให้สวยพอดี แล้วก็ชุบแป้งชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปัง เป็นเมนูที่เหมือนจะดูง่าย แต่จริงๆแล้วนะคะต้องพิถีพิถัน แต่ว่าก็ไม่ได้ทำยากจนเกินไปนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะก็เหมาะสำหรับทำให้คนที่เรารักนะคะให้เขารู้ว่าเราแบบค่อยๆทำนะคะ
คนที่เราจะได้รู้ว่าเราพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะคะในการปรุงเมนูอาหารเมนูนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะในการทอดนะคะ
เราจะต้องทอดให้สีมีสีประมาณไหนคะเชฟ
ใช่ค่ะเราจะทอดจนแบบเป็นสีเหลืองทองสวยงามนะคะเดี๋ยวนี้เพื่อให้ความเร็วเดี๋ยวเป้จะเอาออกมาก่อนอันหนึ่งก่อนนะคะเพื่อจะได้ทอดแบบ
อ่ะเขาจะได้ไม่ต้องแย่งอุณหภูมิกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่เข้าไปแล้วทีนี้มันเยอะเขาก็จะแย่งกันสุกถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้หม้อใหญ่นำไปเสียสละให้ให้ทอดเพื่อให้ทุกคนได้ชิมนะคะ
ค่ะ แม่เชฟเราน่ารักขนาดไหนถึงว่า เอฟ ซี ถึงเยอะมากๆเลยดูด้านหน้าตอนนี้นะคะ เอฟ ซี มายืนดูเชฟทำนะคะแบบใจจดใจจ่อเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์จริงๆนะคะปกติแล้วหลายๆท่านเป็น เอฟ ซี เชฟอยู่แล้วแล้วก็จะเห็นเชฟในรายการแข่งขันทำอาหารมีท่านใดเคยเจอเชฟตัวจริงเสียงจริงแบบนี้ไหมคะด้านหน้า ไม่อ่ามีท่านนี้นะคะมีท่านนี้เป็นเชฟด้วยกันแต่ว่าอาจจะต้องติดตามกันอยู่แล้วแต่ส่วนมากด้านนี้ เอฟ ซี นะคะบอกว่าไม่เคยมาใกล้ชิดขนาดนี้เลยเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เอฟ ซี บอกว่ายิ้มตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดยิ้มเลยนะคะ
ให้ไข่แดงของเราค่อยๆสุกนะคะด้วยอุณหภูมิของเนยค่ะ
เพราะว่าเนยก็จะมีความร้อนอยู่นั่นเองแต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นร้อนเดือดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปั่นแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ
เฮ้ยดีใจอ่ะวันนี้ได้เป็นผู้ช่วยเชฟได้แบบว่ายืนอยู่ข้างๆเชฟนะคะดีใจมากๆเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคเราก็จะค่อยๆเห็นนะคะว่าไข่แดงของเราก็จะค่อนข้างเอ่อค่อยๆข้นขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆเทนะคะแล้วก็ปั่นมันไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำซอสฮอลแลนเดสแบบ
ค่ะ
shortcut นะคะแบบรวดเร็วนะคะที่เราไม่ต้องตีมือนะคะแบบนี้เลย
โหง่ายๆเลยแค่เรามีตัวเครื่องช่วยตีแค่นี้แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้กลิ่นหอมของโหระพาด้วยนะคะ
คือเป็นสีจากธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงคะเชฟว่าตัวของซอสฮอลเนสของเราได้ที่แล้วคะ
ค่ะก็จะข้นขึ้นนะคะแล้วก็จะมีสูตรของเขานะคะซึ่งเอ่อสูตรเนี่ยเราก็จะต้องเทส่วนของเนยลงไปให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราค่อยมาปรุงรสนะคะหลังจากที่ไข่แดงของเราสุกค่ะเดี๋ยวไปจะหั่นในส่วนของ Scotch egg นะคะแล้วก็จัดจานได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเชฟหั่นตัว Scotch egg แล้วก็จัดจานกันนะคะ
ค่ะ
เป็นเมนูอาหารเช้าหรือว่า brunch นะคะที่สามารถทานแบบง่ายๆ เตรียมวันนี้พรุ่งนี้ทานอะไรแบบนี้ คือจริงๆแล้ววัตถุดิบเนี่ยไม่เยอะเลย แต่ว่าแค่ต้องอาศัยความพิถีพิถันสักเล็กน้อยแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะโอเคแค่นี้ในส่วนของซอสก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเชฟกำลังจะจัดจานแล้วเริ่มจากว้าว ดูสิคะนี่ถึงบอกว่าเป็นความพิถีพิถันจริงๆนะคะ ตัวของ Scotch egg ไข่แดงด้านในเยิ้มกำลังดี
ค่ะเดี๋ยวก็จะลง เดี๋ยวจะลงซอสตรงจานก่อนนะคะเพื่อให้ Scotch egg ของเราเนี่ยอยู่ที่แล้วก็จะปกติก็จะเสิร์ฟพร้อมกับสลัดนะคะวันนี้จะเสิร์ฟคู่กับส่วนของ
ค่ะ
wild rocket นะคะ
ค่ะก็สามารถเสิร์ฟคู่กับผักสลัดต่างๆได้อย่างวันนี้เชฟก็เลือกเป็น wild rocket นะคะ แล้วก็ดูสีสีน่าทานมากๆเลยนะคะ ถึงบอกว่าเราสามารถปรุงเมนูแสนอร่อยง่ายๆได้ในครัวของเราเลยค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ราดซอสได้เลยนะคะ
ก็สามารถเพิ่มเติมนะคะส่วนของซอสได้เลย นี่ค่ะเป็นการ decorate จานนะคะ นอกจากรสชาติอาหารนะคะจะน่าอร่อยแล้ว เรื่องของหน้าตาอาหารนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะโอ้ว้าว ถ้าเป็นมิ้วก็คงจะราดลงบนไข่เลย คิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่าเชฟจะนำมาแต้มลงบนจานให้แบบมีความสวยงามแบบนี้ด้วยค่ะ ด้านหน้าพยักหน้าเหมือนกัน คิดเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเราอยู่บ้านเราคงหั่นไข่ไม่ไข่ก็ไม่หั่นด้วย พอเสร็จปุ๊บวางบนจาน เอาซอสราดคือจบเลยอ่ะจำนะคะ ถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะคะ ได้เลยค่ะ จะได้นำไปทำให้คนที่รักทานนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะโรยในส่วนของปาปริก้าด้านบนนะคะเล็กน้อยนะคะแล้วก็เป็นการจัดจานด้วยนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ นอกจากรสชาติแล้วเรื่องของหน้าตาอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
ซึ่งจริงๆซอสฮอลโลเนสนี้นะคะก็สามารถที่จะรับประทานคู่กับส่วนของสลัดได้ด้วยนะคะ
ค่ะ นอกจากจะทานนะคะกับตัวของ Scotch egg แล้ว ก็ยังทานคู่กับน้ำสลัดผักต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาก็มีส่วนผสมนะคะของทั้งตัวของน้ำส้มสายชูหรือว่ามะนาวนะคะน้ำมันแล้วก็ไข่ซึ่งวัตถุดิบก็จะคล้ายๆกับน้ำสลัดแบบครีมนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแค่นี้เมนู Scotch egg กับซอส basil ฮอ ฮอลแลนเดสก็เสร็จแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเชฟเป่าเป้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทุกท่านจะได้ชิมนะคะ สามารถที่จะรอรับทางนี้ได้เลยนะคะ
เอาค่ะ จาก สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รวมถึงนะคะปีดักเขายกขบวนเครื่องใช้ไฟ